มาพูดถึงเทียน่าสักหน่อยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เทียน่านิสสันสักหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากค่อนข้างจะกลัวนะครับเรื่องเกียร์นะครับผมผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนซื้อนะครับผมยันซ่อมบำรุงนะครับเพราะว่าถ้าเกียร์พังเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับแล้วก็คัดเกรดรถนะครับตามสภาพเลยนะครับผมนะก็สภาพเกรด A กันเลยทีเดียวนะครับผมมา ดูด้านล่างสักหน่อยผม อ่ะตัวด้านข้างนะครับเห็นไหมนี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของ บี เอส เอ็ม นะครับก็เอาไว้เตือนรถมุมอับสายตานะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์การเปลี่ยนเลนนะครับผมแล้วก็ park sensor รอบคันนะครับผมอ่าเซ็นเซอร์การเปลี่ยนเลนนะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็เราต้องเหยียบอ่าเกินหกสิบนะครับผมนะเกินหกสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลนแบบไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมบอกเลยว่าได้ยินเสียงเตือนแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเปิดเสียงอ่าถ้าเปิดไฟเลี้ยวเสียงมันก็จะปกตินะมันไม่ดังนะครับผมก็ก็ช่วยได้นะครับผมนะแล้วก็ลำโพงนะครับสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับลำโพงของบอสนะครับผมก็อ่าลูกค้าสายปาร์ตี้อยู่บ้านนะครับส่วนมากก็น่าจะรู้นะครับว่าลำโพงบอสมันขนาดไหนนะผมบอกเลยว่ากระหึ่มมากนะครับผมนะเสียงเบสแน่นมากๆนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมกอประดับยนต์นะครับวันนี้จะพามาชมคันนี้เลยนะครับผมนะ rare item จัดๆนะครับมีช่วงหนึ่งนะผมบอกเลยว่าลูกค้าทักมานะครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะครับเป็นสิบเลยนะเป็นสิบ ยี่สิบคนเลยนะครับผมนะสำหรับตอนนี้นะครับรถได้มาแล้วนะถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคันนี้ rare item จัดๆนะครับสำหรับนี่เลยนะครับ Nissan Teana นะครับ สองจุดห้า XV Sunroof นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับมาอยู่ที่แสนต้นเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับนะมีพลายกระซิบมาเมื่อกี้นะครับบอกว่าคันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนไม่ถึงหมื่นเก้าพัน บาทเฮ้ยจริงดินะครับโอ้โหได้รถหรูไปนะครับสไตล์ผู้บริหารเลยนะผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะปีหนึ่งเอาจริงเต็นท์ผมเนี่ยขายเทียน่าเยอะนะครับแต่สำหรับตัว สองจุดห้า XV เนี่ยหาได้ยากมากๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเพราะว่าราคามันสูงนะเพราะว่าของมันหายากจริงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับเทียน่าปกติเราเห็นว่าออปชั่นเพียบแล้วนะผมบอกเลยว่านี่ สองจุดห้า XV คันนี้ผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นเอียดแน่นจนไม่รู้ว่าจะแน่นขนาดไหนแล้วนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูโฉมภายนอกสักหน่อยนะครับผมนะด้านหน้านะครับก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะแล้วก็คันนี้ผมบอกเลยว่าได้เป็นสีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าก็มีเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะพร้อมเลยนะครับผมด้านล่างตัดหมอกก็พร้อมนะครับผม สีเดิมๆนะครับเดี๋ยวภายในเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะแต่อันนี้ผมดูมาคร่าวๆแล้วสำหรับภายนอกเนี่ยใหม่มากนะครับ มาดูนี่ยางสักหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Bridgestone นะครับผมปียี่สิบเอ็ดนะครับพี่ตั้มเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าถึงยางผมจะเป็นปียี่สิบเอ็ดก็จริงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเป็นปลายนะครับปลายปีนะครับ นะดอกยางนี่เห็นป่ะแน่นๆเลยนะครับผมพร้อมนะแม็กต้องปัดหน่อยนะครับนะ โอเคมีแม็กทำนะครับ นี่เห็นไหมมีแม็กทำหน่อยนะครับผมแล้วก็ดอกยางแน่นๆนะครับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดพร้อมนะครับ นี่ พร้อมเลยนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็คันนี้กล้องสามร้อยหกสิบนะครับผมนะกล้องรอบคันเลยทีเดียวนะครับมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมี keyless มาให้นะครับขอบกระจกนะครับก็ตัดด้วยโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับนะก็ทำไม่ได้นะครับตามสไตล์นิสสันนะครับผมนะหรูๆนะครับสำหรับเทียน่า นะ แล้วก็มีชุดแต่งด้วยนะครับสำหรับเทียน่านะถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งเพิ่มสามารถติดต่อทางเราได้นะครับมีแบบให้เลือกมากมายด้านหลังนะครับกาบฝาท้ายก็จะตัดโครเมียมใหญ่ๆเลยนะครับผมนะ นี่นะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับ xtronic นะครับผมเกียร์ตัวใหม่ของนิสสันนะครับแล้วก็นี่นะครับ สองจุดห้า เอ็กซ์ วี ของแท้นะครับด้านล่างนะครับก็เป็น park sensor พร้อมนะครับสี่จุดเลยนะครับผมมาพูดถึงเทียน่าสักหน่อยนะครับผมเออไม่ใช่เทียน่านิสสันสักหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากค่อนข้างจะกลัวนะครับเรื่องเกียร์นะครับผมผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนซื้อนะครับผมยันซ่อมบำรุงนะครับเพราะว่าถ้าเกียร์พังเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับแล้วก็คัดเกรดรถนะครับตามสภาพเลยนะครับผมนะก็สภาพเกรด A กันเลยทีเดียวนะครับผมมา ดูด้านล่างสักหน่อยนะครับอุปกรณ์ติดล้อแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับ นะไม่เคยใช้เลยมั้งเนี่ยผมดูจากสภาพแล้วเนี่ย นะนี่ครับด้านข้างเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแกะเลยนะ โอเคมาดูฝาท้ายสักหน่อยนะครับ ซีลยางปกตินะครับเดิมๆเลยนะแล้วก็ นี่ครับฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับ ด้านท้ายไม่มีชนมาแน่นอนนะครับผม โอเค อะไรอะ รถสวยอะมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะสำหรับภายนอกนะครับ โอเค ไปดูนี่นี่นี่เออนี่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 นะครับอันนี้ซันรูฟแท้นะครับผมไม่ได้ตัดนะเดิมๆเลยนะครับก็ติดฟิล์มกันร้อนเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าฟิล์มด้านบนนี้ก็แปดสิบนะครับผมก็เอาไว้กันร้อนปกติเอ้ยโดยเฉพาะเลยนะครับ ฮะไปนี่มาดูภายในของเราดีกว่านะครับว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผมนะเพราะว่าเห็นอ่า พวกพี่ตั้มบอกว่าคันนี้ภายในค่อนข้างแบบพอสมควรนะครับผมนะไป โอเคยังมานะครับผมนะภายในพอสมควรมันไม่น่าจะพอสมควรนะภายในค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางเรานะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้ภายในมันเป็นสีเบจนะครับเป็นสีครีมนะก็เลอะง่ายตามธรรมดาอยู่แล้วเอ้ยตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ต้องสนใจนะครับโอเคมีหนึ่งนะครับเสริมฟองน้ำนะครับปีกฝั่งขวาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับต้องพ่นหนังนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปนั่งก่อนดีกว่ามานะครับนี่คอนโซลด้านตรงกลางนะครับลายไม้แล้วพวกนี้ถือว่าสวยงามนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะถือว่าใช่ไหมเออปี สองพันสิบห้า นะครับลายไม้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะแต่กาบด้านนอกนะครับพวกสีบอลอะไรพวกนี้เราสามารถพ่นได้นะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม แล้วก็คันนี้ผมมีทำเบาะไปแล้วนะเพราะว่าตอนแรกอ่าไอ้สปริงเบาะนะครับคันนี้เสียไอ้สปริงเบาะตัวนี้เสียนะครับแต่ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะโอเคสตาร์ทเครื่องสักหน่อยร้อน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 อยู่ไหนวะ ฮะ
คนใช้งานนะ
ธรรมดาแหละนะครับผมนะภายในมันสว่างมันเป็นสีครีมอ่ะแล้วก็รอยมือด้วยนะครับผมนะทั้งจากลูกค้าเก่าทั้งจากมือช่างเราด้วยนะครับอ่าผมให้ไม่นานคันนี้ผมบอกเลยนะก็หลังจากคลิปลงก็หนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้แน่นอนนะครับเหมือนซีวิกเลยนะครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ โดนโดนเผาบ้านนะ <laughs> นะครับซันรูฟนี่นะครับเปิดได้นะอันนี้ก็จะเป็นมือเปิดปกตินะครับก็อันนี้ก็มีสองระดับนะครับก็เปิดรับลมเฉยๆนะครับผมนะหรือว่าจะเปิดทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ โอเคเลยนะรถ มาดูออปชั่นกันดีกว่าเต็มยังไงบ้างนะครับ เอาอะไรอ่ะเป็นเบาะมีนะครับผมเบาะไฟฟ้าสองข้างนะครับอ่ากล้องสามร้อยหกสิบนะครับ นะระบบเกียร์โหมดสปอร์ตนะครับผมซันรูฟมีให้พร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control มาให้
จนชำนาญอ่ะแค่จับก็รู้แล้วว่าเก็บแบบไหนครับ
มาเดี๋ยวมาลองดูเกียร์สักหน่อยนะครับเอาจริงๆผมก็ จับรถมาค่อนข้างพอสมควรนะก็อยู่เต็นท์รถมาสองปีขายไปก็หลายร้อยคันนะครับผมนะก็แป๊บเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมนะอ่า test เกียร์ก่อนนะครับอันนี้ เดิมๆนะครับปกติเลยนะครับผมนะไม่มีกระชากนะครับสะดุดนิดนึงไม่ใช่ปัญหานะครับอันนั้นคือปกติของเกียร์นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วไม่สะดุดอันนั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับนะเปลี่ยนแล้วสะดุดนิดนึงนะครับไม่ได้กระชากแรงแบบปึ้งตึ้งตั้งอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ใช่นะอันนี้เปลี่ยนเกียร์ปกตินะครับนะก็ไล่ลงมาทีละระดับนะครับ อ่ามาดีนะครับนะแล้วก็มาดีสปอร์ตนะครับผมคันนี้มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะ ก็ถือว่าครบเลยนะครับนะหน้าปัดแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะครับผมภายใน
ที่จริงมันต้องลองขับด้วยหรือว่าขับรถมา
ใช่นะครับจริงๆจริงๆมันต้องลองขับนะแต่เอาจริงๆอ่ะลองขับใช่ครับผมแต่จริงๆอ่ะถ้าอ่านั่งลองตรงนี้ถ้าเกียร์ไม่เปลี่ยนแน่นอนครับผมพังแน่นอนนะอย่างที่บอกไปนะครับผมต้องลองขับด้วยนะครับแล้วก็อ่านั่งลองเปลี่ยนเกียร์ดูนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนหนึ่งนะครับเสียแน่นอนนะครับสองนะครับเปลี่ยนแล้วเกียร์กระชากนะครับนะ แบบว่าไม่ไม่สะดุดกับกระชากมันต่างกันนะถูกไหมเข้าใจไหมเกียร์กระชากมีปัญหานะครับถ้าสะดุดอันนั้นคือเล็กน้อยนะครับอันนั้นคือปกตินะเพราะว่าเปลี่ยนเกียร์มันต้องสะดุดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ากระชากมีปัญหาแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็ จากจับมาหลายคันเหมือนกันนะครับสำหรับเทียน่านะอันนี้เกียร์ปกติแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาวิดวิดวิดมันจะมีแบบเสียงวิดวิดวิดนิดนึงนะสำหรับเกียร์นะครับผมอันนั้นปกตินะไม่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 มีปัญหานะครับจริงๆมันต้องมาลองนะต้องมาลองจริงต้องมาลองดูนะครับใช่ครับผมนะถ้าแบบว่าเออไม่มั่นใจนะว่ารถเราดีไม่ดีก็สามารถมาดูได้นะมาดูแล้วเนี่ยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนผมบอกเลยว่าผมสอนให้หมดเลยนะครับทั้งผมทั้งพี่ตั้มเลยนะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้ามาแล้วเจอ <laughs> นะถ้ามาแล้วเจอนะครับส่วนมากก็จะเจอผมแหละนะครับผมนะไม่ค่อยเจอพี่ตั้มก็เข้ามาส่วนมากก็จะเป็นผมนะครับก็เดี๋ยวผมสอนให้นะครับผมนะก็เอ้ยเทคนิคการดูรถบ้างอะไรบ้างนะครับเอ้ยอยากดูรถมือสองอยากซื้อรถมือสองยังไงไม่เออใช่อย่างที่บอกนะไม่จำเป็นต้องซื้อ นะครับเข้ามาดูของเราเฉยๆก็ได้นะผมไม่ได้ปัญหานะครับเพราะว่าทางเราก็ยินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้ผมบอกเลยว่าเกียร์ปกตินะครับผมแล้วก็มาลองเครื่องยนต์กันดูนะครับ อ่ะเครื่องยนต์เดิมๆดีนะครับเครื่องไม่สะดุดนะครับผมนะโอเคเลยนะครับ มีอะไรอีกโอ้โหออปชั่นแค่นี้แม่งก็เพียบแล้วอะนะเมนบอกก็มีฮะ
เครื่องเป็นไงบ้าง
ไม่สั่นไม่สั่นนั่นเครื่องไม่สั่นเลยนะครับนั่นเครื่องเดิมๆเลยเออมีนิดนึงนะมีนิดนึงมีสถานนิดนึงนะครับ
ลากแล้วก็เซนเซอร์ห
นะครับ มาโอเคนะครับผม อ่ะตัวด้านข้างนะครับเห็นไหมนี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของ บี เอส เอ็ม นะครับก็เอาไว้เตือนรถมุมอับสายตานะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์การเปลี่ยนเลนนะครับผมแล้วก็ park sensor รอบคันนะครับผมอ่าเซ็นเซอร์การเปลี่ยนเลนนะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็เราต้องเหยียบอ่าเกินหกสิบนะครับผมนะเกินหกสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลนแบบไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมบอกเลยว่าได้ยินเสียงเตือนแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเปิดเสียงอ่าถ้าเปิดไฟเลี้ยวเสียงมันก็จะปกตินะมันไม่ดังนะครับผมก็ก็ช่วยได้นะครับผมนะแล้วก็ลำโพงนะครับสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับลำโพงของบอสนะครับผมก็อ่าลูกค้าสายปาร์ตี้อยู่บ้านนะครับส่วนมากก็น่าจะรู้นะครับว่าลำโพงบอสมันขนาดไหนนะผมบอกเลยว่ากระหึ่มมากนะครับผมนะเสียงเบสแน่นมากๆนะครับ โอเค อ้าว <laughs> นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็เดิมๆนะครับ ไม่เป็นไงเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมนะมีเซ็นเซอร์การเปลี่ยนเลนมีแอร์แบ็กอีกโอ้โหผมไม่อยากจะนับแอร์แบ็กเลยแม่งเยอะว่ะเก้าอ่ะโหเยอะมากพอละ <laughs> ไม่อยากนับนะครับแอร์แบ็กช่างมันนะครับผมแต่บอกเลยว่ารอบคันแน่นอนนะครับมีตั้งแต่หน้านะครับเบาะตรงกลางนะครับยันข้างหลังนะครับผมนะเยอะมากนะครับผมโอเค ออปชั่นครบนะอย่างที่บอกไปเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมเซ็นเซอร์เปลี่ยนเลน บี เอส เอ็ม พร้อมนะครับ โอเคเบาะไฟฟ้านะครับสองตัวนะเมมเบาะด้วยนะครับครบแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับม่านหลังไฟฟ้าด้วยเออนี่มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังสักหน่อยดีกว่านะครับผมนะไปลองนั่งกันสักหน่อยมา โอ้โห นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นพรมสั่งตัดทั้งคันนะครับผมยกคันเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องแอร์แบ็กกันสักหน่อยนะครับผมนะ สำหรับรถมือสองนี่ส่วนมากเวลาแบบลูกค้าไปดูไปดูไปซื้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมลูกค้าค่อนข้างกลัวนะเวลาแบบระบบอ่าความปลอดภัยนะเขาเรียกระบบความปลอดภัยใช่ไหม นะครับไอพวกไอ แอร์แบ็กต่างๆนะครับผม belt ต่างๆนะที่แบบว่าเฮ้ยน้องพี่ซื้อมือสองไปมันจะดีหรือเปล่าผมบอกเลยว่า เต็นท์อื่นผมไม่รู้นะครับแต่เต็นท์ผมมีตรวจเช็คตลอดนะครับผมนะอ่าตั้งแต่แอร์แบ็กทำงานไหมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะมีแบบ ปลั๊กเสียบใช่ไหมปลั๊กเสียบแอร์แบ็กอ่ะใช่ไหมแล้วก็จะมีเครื่องจับนะครับผมนะผมก็เช็คเช็คให้หมดเลยนะครับผมนะทั้งแอร์แบ็กนะครับทั้ง belt นะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับก็ไว้ใจได้นะครับผมนะเพราะว่าทางรีเจนเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างคัดเกรดรถนะครับแล้วก็ ที่อย่างที่บอกไปนะที่แบบทุกคลิปนะเราขายราคานี้ถามว่าเราขายถูกสุดไหมไม่ถูกสุดนะครับเราเราขายในราคาระดับนี้นะครับผมก็บอกเลยว่ารถเราคุณภาพดีมากๆนะครับนะโอเคด้านหลังนะครับก็ เลอะ <laughs> นะเลอะเหมือนกันนะครับด้านหลังนะก็มีแอร์หลังมาให้นะครับผมด้านหลังก็มีไฟนะครับมุมอ่านหนังสือนะครับผม โอเคไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องเบาะเรื่องอะไรพวกนี้เลอะตามปกติแล้วแหละนะรถมือสองนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนนะครับก็หลังจากคลิปลงนะครับผมนะหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้พร้อมเลยนะครับผมนะถ้ายังผมยังไม่ทำนะถ้าแบบลูกค้าจะมาดูอย่างนี้ผมยังไม่ทำใช่ไหมเหมือนเดิมเขาไปเผาบ้านพี่ตั้มเลยนะผมบอกเลยนะครับผมก็น่าจะไหม้หลังที่สองนะครับผมนะเพราะว่าซีวิกก็ยังไม่เสร็จ <laughs> นะน่าจะไหม้หลังที่สองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในคันนี้นะออปชั่นเต็มครบมากแน่นมากๆนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องสักหน่อยนะครับว่าคันนี้ service อะไรไปหรือยังนะครับผมไป โอเค เฮ้ยคันนี้ผมไม่แน่ใจนะเหมือนเหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนโช้คฝาหน้าไปหรือเปล่า ใช่ด้วยนะครับนะ โช้คฝาหน้าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับคันนี้นะ โอเคโหห้องเครื่องแน่นมากอะเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับแน่นมากๆเลยเครื่องใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่า ตัวกรองนะครับผมนะกรองอากาศนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมซื้อใส่ให้นะครับสำหรับไอ้ฝาปิดกระติกน้ำนะครับ ถามว่าโอ้โหเครื่องแน่นนะห้องเครื่องแน่นมากสภาพรถดีโอเคเลยนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเหล็กฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแล้วก็ ตะเข็บต่างๆนะครับพวกสารอะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับนะอันนี้ก็สติ๊กเกอร์จากศูนย์นะครับมอกอะไรทุกอย่างครบนะครับ รถโอเคเลยนะครับสภาพรถดีมากนะก็เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องสักหน่อย น้ำมันเครื่องคันนี้เหมือนจะยังไม่ได้ทำนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำให้นะสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค เนี่ยนี่ไงแหวกไปเลยนะครับผมนะ อุ้ยหลุดของเขาเดี๋ยวเขาจะด่า <laughs> นะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ นะนี่ ไม่มีอะไรรถมันโอเคสภาพรถมันโอเคเลยใหม่สภาพรถถือว่าดีนะครับจากรถปีสิบห้าเนี่ย นี่ก็กี่ปีแล้ววะ สิบปี โอ้โหรถสิบปีนะครับสภาพเอี่ยมเลยนะ <coughs> โอเค ก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับ Nissan Teana นะผมบอกเลยเอ้ยไม่ใช่ผมบอกเลยอย่างที่บอกไปนะคันนี้ สองจุดห้า XV นะครับซันรูฟนะ rare item จะจัดนะครับผม คันนี้ไมล์ผมอยู่ที่แสนต้นเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะ โอเคราคาเท่าไหร่นะลืมแล้ว <laughs> ห้าเจ็ดห้าเอ้ยราคาไม่แพงนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโอ้ขออภัยด้วยนะครับอาจจะจำราคาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่ารถเยอะมากนะครับผมนะจำไม่หมดเลยจริงๆนะครับโอเคฝากคันนี้ด้วยนะครับ Nissan Teana สองจุดห้า XV นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับซันรูฟ rare item จะจัดนะครับผมมาอยู่ที่แสนต้นนะราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนก็อยู่ประมาณ เก้าพัน เก้าพัน กว่าบาทนะครับผมโอเคก่อนจากวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ